การ์ตูน Lovely Sakura เรื่องสั้นตอนเดียวจบ ตอนธิดาผลกล้วยหอม สำหรับเรื่องนี้เป็นการเคลียร์หัวข้อเจ้าหญิงและเจ้าชายที่น้องๆแนะนำกันมานะคะ ขออนุญาต mix รวมไปเลย และรวมไปถึงหัวข้อเจ้าหญิงที่หายสาบสูญด้วย อีกนิดเดียวเท่านั้นเพคะ องค์ราชินี
อะแอนเดรีย ลูกของข้าเป็นหญิงหรือชาย อ้าวทำไมลูกข้าถึงได้หยุดร้อง แล้วเจ้าเงียบไปทำไม
อะเออคือ องค์ราชินีทรงทอดเนตรดูเถิดเพคะ นี่เป็นผลกล้วยหอม ไม่ใช่พระโอรสหรือพระธิดา
เกิดอาเพศอะไรขึ้น เป็นกาลกินีนัก
ท่านพี่เพคะ แต่นี่คือลูกของเรา
ลูกเหรอ ข้าว่ามันคือปีศาจมากกว่า แอนเดรีย จงเอามันไปทิ้งหน้าผา
ท่านพี่ ไม่นะเพคะ
ไม่ต้องกังวลมาการิต้า ราชินีที่ให้กำเนิดทารกพิลึกพิลั่นเช่นเจ้า ก็จะโดนประหารเช่นกัน
อะองค์ราชาเพคะ ทรงพระทัยเย็นๆก่อนเถิด ได้โปรด
ไป ใครไม่ทำตามที่ข้าสั่ง หัวจะหลุดออกจากบา ทหารนำตัวราชินีไป
หม่อมฉันช่วยได้เพียงเท่านี้นะเพคะ ขอประทานอภัยจริงๆ หากเป็นสิ่งมีชีวิต ขอให้สายน้ำนำพาท่านจงไปพบกับคนดีๆนะเพคะ เอ๊ะ นั่นผลกล้วยหอม ไม่ใช่สิ เด็กทารกไม่ใช่หรอ โธ่คงถูกทิ้งมาตามน้ำ น่าสงสารเหลือเกิน คงเพราะผิดแปลกจากมนุษย์ทั่วไปเขาถึงได้ถูกทิ้งแบบนี้ ต่อไปนี้ หนูเปรียบเสมือนลูกสาวของซิสเตอร์นะ เอาล่ะ ซิสเตอร์น่ะจะให้หนูชื่อว่าตองอ่อน โอ้โห วันนี้ตองอ่อนเดินได้แล้วเหรอลูก เก่งมากๆเลยนะ ไหนดูซิทำอะไรได้อีก แหมทำสิ่งที่ยากๆได้ง่ายเหมือนปลอกกล้วยเลยนะจ๊ะ คนเก่งของซิสเตอร์ ตัวก็ยังโตขึ้นด้วย แล้วมงกุฎนี่เป็นสัญลักษณ์ของราชวงศ์ราชวงศ์หนึ่งสินะ
ฉันน่ะแค่ใส่เสื้อสีเหลือง แต่คนแถวนี้สิคะพี่ เหลืองทั้งตัวเลยน่ะ
อุ๊ยน้องอย่าไปบูลลี่เขาแบบนั้นค่ะ คนฟังเขาเสียความรู้สึกนะ
<laughs> ก็ฉันแค่พูดความจริงทำไมล่ะคะ
ซิสเตอร์คะที่ซิสเตอร์เคยเล่าให้หนูฟังว่าหนูเป็นเด็กที่เกิดมาจากผลกล้วยไม่ใช่แค่นิทานใช่ไหมคะ ทำไมคนพวกนั้นต้องมองหนูเป็นตัวประหลาดด้วย ตองอ่อนฟังซิสเตอร์นะลูกสิ่งที่เกิดขึ้นล้วนเป็นสิ่งที่ดีนะจงภูมิใจเถอะพระเจ้าได้ประทานชีวิตให้กับลูกและพรสวรรค์ที่ไม่เหมือนคนอื่น วันนี้แล้วสินะที่ฉันต้องออกมาโลกภายนอกมาใช้ชีวิตในโรงเรียนมัธยมปลายเหมือนคนอื่นๆ
อุ๊ย ดูสิ นั่นเขาเป็นอะไรนะ่ะ ตัวสีเหลืองอ่อยเลย
ไม่รู้ดิ เป็นโรคดีซ่านละมั้ง <laughs>
โอ้โหน้องขมิ้น
อุ๊ย ฉันว่ากล้วยหอมมากกว่านะ
เอาล่ะตองอ่อนไม่เป็นไรเธอต้องชินกับมันให้ได้ ฉันน่ะจะต้องทำเพื่อซิสเตอร์
ตัวสีเหลืองแบบเนี้ยเธอเป็นอะไรน่ะ ไม่สบายเหรอ
เจ้าชายแฮร์ริสครับ การที่จะเรียนที่นี่กระหม่อมไม่ขัดหรอก แต่การที่จะปกปิดฐานะของตัวเอง
เอ๊ะคิว นายนี่ยังไงเราก็คุยกันเข้าใจแล้วนี่แล้วก็ไม่ต้องใช้คำราชาศัพท์เวลาที่อยู่ที่นี่
อ่ะเออ ขอโทษครับ
คิวเอ้ยนายน่ะไม่รู้อะไรเป็นเจ้าชายน่าเบื่อจะตายผู้หญิงที่เข้ามาหาเราก็ไม่รู้ว่ารักเราหรือว่ารักฐานะเจ้าชายของเรา อ๋อแล้วที่นี่ก็เป็นประเทศอื่นไม่ใช่บ้านเรายังไงฉันก็เป็นแค่คนธรรมดา
เฮ้ย ดื้อเป็นที่หนึ่งเลย
เอาล่ะ ใครตอบคำถามบนกระดานข้อนี้ได้บ้างคะ ออกมาเลย
เฮ้ยแกออกไปตอบสิแกนั่นแหละหนูเองค่ะอาจารย์หนูตอบได้
อ้าว ดีมากเลยตองอ่อน มาเลยจ้า นี่นี่ว่าไหมนางทำอะไรได้ง่ายๆเหมือนปอกกล้วยเลยนะ เรียนก็เก่งน่ะ
ฮ่าแง่ดินางเป็นธิดากล้วยหอมนี่
อุ๊ยหิวหิวหิว ไปกินข้าวกันดีกว่าพวกเรา
ชั้นสามนี่สินะที่เขาว่ามีห้องสงบสงบอยู่ อร่อยจังเลยได้มากินคนเดียวแบบนี้ค่อยสบายใจหน่อย อ้าวโทษทีฉันนึกว่าโซนนี้ยังไม่มีใครมาจองซะอีก เอ๊ะอย่าบอกนะคะว่าคุณก็ไม่มีเพื่อนน่ะความจริงก็พอมีแต่ว่าคนอย่างฉันมันรักสันโดษ เอ๊ะสีผิวแบบนี้เธอคือเด็กคนนั้นที่เขาลือกันทั่วโรงเรียนสินะ ค่ะก็ที่เขาลือกันว่าเป็นสัตว์ประหลาดตัวสีเหลืองนั่นแหละ นี่อย่าพูดแบบนั้นสิสีผิวของเธอมันเท่จะตาย เอ๊ะฉันชักถูกชะตากับเธอแล้วสิเรามานัดเจอกันที่นี่ทุกเย็นนะ
เฮ้ยดูดิวะยายนั่นเก่งกีฬาใช่เล่นเลยนะ
หรือว่าผิวสีเหลืองจะมาพร้อมกับพรจากพระเจ้าวะ บานาน่าซิสเตอร์ดีใจด้วยจริงๆนะจ๊ะ คุณพ่อเองก็ขอให้บานาน่าเป็นเด็กดีและเรียนเก่งแบบนี้ตลอดไป ขอบคุณมากเลยค่ะซิสเตอร์ คุณพ่อด้วยที่มาอวยพรให้
นี่หยุดก่อน เธอน่ะ ก็เธอนั่นแหละยายเหลือง
เอ่อ พวกเธอมีอะไรเหรอ
ก็แบบว่าเห็นเธออาศัยทำตัวเด่นด้วยการเรียนเก่ง มันไม่ช่วยกลบเกลื่อนปมด้อยตัวเองได้หรอกนะ
เรื่องนี้ฉันไม่คุยด้วยหรอกนะ เพราะว่าความเก่งมันไม่ได้มาจากการแอ๊บหรอก
<laughs> จะคุยเกทับว่าตัวเองสมองดีว่างั้นเถอะ โอ๊ย มีเปลือกกล้วยมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงน่ะ
บังเอิญจังเลย เมื่อกี้ฉันโกรธนี่นา มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ โอ้ย กานี่ร้อนชะมัด จะพองไหมเนี่ย นี่นาเดี๋ยวตีเลยค่ะคุณแฮร์ริส เวลาโดนของร้อนๆเขาห้ามพูดว่าพองนะ ไหนขอฉันดูหน่อย นับว่ายังโชคดีนะคะ ไม่เป็นอะไรมาก ฉันพกยาสีฟันมาพอดี เดี๋ยวทาให้ค่ะ ขอบคุณนะ ตองอ่อน ว่าแต่มือของเธอ ทำไมมันร่อนออกมาเป็นกาบเหลืองๆทองๆแบบนี้ล่ะ ฉันก็ไม่รู้ค่ะ แต่ว่าไม่ใช่แค่ดูเหมือนทอง แต่มันคือทองจริงๆ ฮะ ว่าอะไรนะ impossible เกินไปแล้ว
ทองงั้นเหรอ โชคดีชะมัด ที่ฉันมาแอบดูพวกแกน่ะ
อะไรนะ ผิวหนังลอกออกมาเป็นทองคำ
เรื่องจริงนะคะคุณพ่อ คุณพ่อก็รู้ว่าหนูไม่เคยโกหก
ฮ่าฮ่าถ้าเป็นจริงดังลูกว่าเนี่ย แก๊งของเราจะร่ำรวยกันขึ้นไปอีกนะเนี่ย
อ้าว อรุณสวัสดิ์จ้าน้องเหลือง
อ้าว ตองอ่อน มาพอดีเลย
เฮ้ยแฮร์ริส เรื่องผู้หญิงน่ะเอาไว้ก่อน รายงานของพวกเราวันนี้ว่ายังไง
อะไรนะ ตองอ่อนไม่ได้เข้าเรียนงั้นเหรอ ก็เมื่อเช้าฉันเห็นเขา
นี่ฉันไม่โกหกนายหรอกนะเขาไม่ได้มาโรงเรียนจริงๆ
ลองเป็นแบบนี้แล้ว หรือว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นที่หน้าโรงเรียน โถ่เอ้ย ถ้าฉันไม่โดนเรียกเมื่อเช้านะ
พวกนั้นเป็นแก๊งผู้ชายใส่ชุดสีดำทั้งแก๊งเลยมาพาตัวน้องเหลืองไป
ขอบคุณครับ ฮัลโหลคิว เรียกหน่วยทหารของพวกเรามาด่วนนะ ปล่อยฉันไปเถอะ ฉันกลัวแล้ว
เฮ้ยกางมือออกมาให้ดูเดี๋ยวนี้ ว่าเป็นทองคำจริงหรือเปล่า
ไม่ ทองคงทองคำอะไร ฉันไม่มีหรอก
นายครับแบบนี้ต้องใช้ไม้แข็ง
เฮ้ ทำอะไรวัยรุ่น
น้อยไอ้นี่กล้ามากนะที่บุกเข้ามาแล้วยังมายิงอีก
ครับ กล้ามาก เก่งมาก นัดต่อไปอาจจะเป็นคุณ ปล่อยผู้หญิงมาเดี๋ยวนี้
ไม่ปล่อยเว้ย
ได้ เมื่อสันติไม่ใช่ทางออกก็ต้องเป็นส้น เฮ้ย ก็แค่เนี้ย Good night นะครับ ยากุซ่าบอส นี่คิว ไม่มาตอนจบซะเลยล่ะ
ขออภัยพะยะค่ะเจ้าชาย พอดีรถติด
เธอแค่ตกใจแล้วก็สลบไป อาการไม่ได้เป็นอะไรมาก หมอขอตัวก่อนพะยะค่ะ
อ้าว ตองอ่อน เธอฟื้นพอดีเลย ฉันเป็นห่วงแทบแย่ เอ๊ะ คุณแฮร์ริส ที่นี่ที่ไหน แล้วทำไมคุณแต่งตัวแบบนี้ล่ะคะ ก็ฉันน่ะ เป็นเจ้าชาย ก็ต้องแต่งตัวแบบนี้แหละ เอ๊ะ งั้นก็หมายความว่า ขอโทษครับที่โกหก ทรงไม่น่ารักเลยนะเพคะ ตองอ่อน คุยกันแบบเดิมเถอะนะ ขอร้อง แล้วก็ช่วยอภิเษกกับฉันที ไม่อย่างนั้นฉันจะไม่ยอมอยู่ที่นี่จริงๆด้วย อภิเษกคนอย่างฉันเนี่ยนะคะ
อะไรนะ เจ้าชายแฮร์ริส แคว้นข้างๆเราจะอภิเษกแถมผู้หญิงคนนั้นก็เหมือนเจ้าหญิงของแคว้นเรา ที่ข้าทำให้หายสาบสูญไปหลายปีแล้วงั้นหรือ
พะยะค่ะ องค์ราชากระหม่อมคิดว่าไม่ผิด เพราะว่ามีเสียงล่ำลือกันว่าหล่อนเกิดมาจากผลกล้วยหอม
ฮ่าฮ่าฮ่าถ้าเป็นเช่นนั้นข้าไม่ยอมหรอกไปเรียกร้องสิทธิซะ บอกพวกเขาว่าข้าเป็นพ่อและต้องการค่าสินสอดอ่ะโอ้ย
ไม่มีประโยชน์หรอกพะยะค่ะองค์ราชา ทรงพักผ่อนเถิด ฝ่ายนั้นมีแรงกำลังหนุนมากเกินไป ท่านทรงประชวรอยู่นะพะยะค่ะ
ดูสิ สีผิวของนาง สวยงามดีแท้นักเพคะท่านพี่
ดูท่าจะเป็นเนื้อคู่ในคำทำนายจริงๆ ถึงได้หยุดคนอย่างเจ้าแฮร์ริสได้
ทรงพระเจริญเพคะเจ้าชาย ท่านรักใคร พวกเราก็รักด้วย
ทรงพระเจริญพะยะค่ะ
เจ้าชายแฮร์ริสคะ นอกจากโบสถ์ของซิสเตอร์แล้ว ก็มีที่นี่ล่ะค่ะ ที่ฉันรู้สึกว่าอบอุ่นเหมือนบ้าน คนของฉันได้แจ้งเรื่องนี้กับซิสเตอร์แล้ว หวังว่าเธอจะอยากอยู่ที่นี่ตลอดไป
ดูสิ อัศจรรย์นัก ผิวขององค์ราชินี กลับกลายเป็นผิวเฉกเช่นคนปกติทั่วไป
น่ายินดีนัก ดูท่าว่าจุมพิตของฉันจะปลดล็อกคำสาปนี้แล้วล่ะ ขอโทษที่มาดึกนะคะ วันนี้ kinemaster เด้งออกหนักมาก อยากเป็นสมาชิกของหมู่บ้านนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งช่องกันนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ